สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมาแล้วครับข่าวทะลุไมค์ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับตรงกับวันที่สิบหกมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พูดถึงวันสำคัญวันนี้ ตรงกับวันครูครับ บรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย วันนี้เป็นวันครู และเป็นวันที่พวกเราต้องมีครูทุกคนมีครู ก็ต้องรำลึกถึงพระคุณของคุณครูทั้งหลายที่พร่ำสอนบุญรวีพร่ำสอนพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายให้เป็นคนดีส่วนใครจะเป็นคนระยำตำบอนยังไงก็อีกเรื่องนึงแต่วันครูครั้งใดนึกถึงบรรดาครูบาอาจารย์ที่สอนมาตั้งแต่เด็กๆจนถึงสุดท้ายสุดท้ายนี่แหละครับ เป็นวันรำลึกถึง วันครูคือวันที่ คุณครู นะปีนึงก็นึกถึงแต่ผมก็นึกถึงบ่อย นึกถึงบ่อย นะพอติดขัดอะไรก็นึกถึงคุณครูนึกถึงในอดีตที่เออครูสอนว่างี้ว่ะเออครูบอกว่างี้เราก็เอาเรื่องที่ครูสอนเนี่ยมาเป็นความรู้ ประดับสติปัญญา เหมือนกับเรื่องของระบอบประชาธิปไตยเหมือนกัน เราเรียนมาครับว่า ระบอบประชาธิปไตยอำนาจเป็นของประชาชน อำนาจเป็นของประชาชน แต่มันไม่ได้เป็นไปตามตำรา มันผิดมันเพี้ยนไปครับ อำนาจไม่ได้เป็นของประชาชน มันเป็นอำนาจของคณาธิปไตยคณะหนึ่งคณะใด ที่พยายามจะสืบทอดอำนาจครับ เมื่อพยายามจะสืบทอดอำนาจไอ้ตำราที่เราเรียนต้องโยนทิ้งหมดว่าเฮ้ย เราบอกว่าเราเป็นประชาธิปไตยแต่เวลานี้มันเป็นระบอบประชาธิปไตยจริงหรือเปล่า พรรคที่ได้เสียงข้างมากไม่มีโอกาสจัดโอกาสจัดตั้งรัฐบาลและไอ้สองร้อยห้าสิบมันมาจากไหนมาจากการ แต่งตั้งของคณะผู้ยึดอำนาจ นี่คือคือย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และย้อนไปตอนยึดยึดอำนาจเมื่อปี สี่สิบเก้า หรือเมื่อปี ห้าเจ็ด คือมันต้องคุยยาว ต้องคุยยาวอำนาจเป็นของประชาชนฉะนั้นเมื่ออำนาจเป็นของประชาชนวันนี้บุญรวีชักธงเชียร์พี่น้องชาวชุมพร ชักธงเชียร์พี่น้องชาวสงขลาที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมวันนี้ ไม่ต้องเกรงใจหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้น เอาตามใจอย่าให้เงินมาเป็นบทบาทสำคัญ อย่าให้เงินมาจูงจมูกเราไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายมึงอย่ามาจูงจมูกกูเราเลือกคนที่จะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชุมพรและในจังหวัดสงขลา วันนี้เป็นการวัด เขาเรียกว่าชิงดำฮะ สื่อบางขนานเขาเรียกชิงดำสสจะชิงดำชิงแดงอะไรก็แล้วแต่ ความเป็นประชาธิปไตย มันอยู่ในจิตสำนึกของคนไทย บ้านเมืองไปไม่ได้ ถ้าเราไม่เป็นประชาธิปไตยเสรีหรือประชาธิปไตยสากล เพราะว่า ในชาติบ้านเมืองแต่ละบ้านเมืองแต่ละประเทศเนี่ยเขาเป็นประชาธิปไตยสากล แต่เวลานี้เราเป็นระบอบประยุทธ์ ครึ่งกบครึ่งเขียดครึ่งน้ำครึ่งคังคกครึ่งครึ่งกบคือมันครึ่งบกครึ่งน้ำมันต้องเป็นประชาธิปไตย ที่อำนาจมาจากประชาชน อย่าใช้เงินเข้ามาซื้อเสียงอย่าใช้เงินเข้ามาเป็นอิทธิพลในการว่าเฮ้ยกูจ่ายหัวละพันห้านะแล้วมึงเลือกไอ้นี่นะกูจ่ายเท่านี้เลือกไอ้นี่นะ ไปเลือกตั้งกันครับ วันนี้ผมทำหน้าที่ เหมือนกับ ช่วยคณะกรรมการเลือกตั้ง ท่านจะเลือกใครผมไม่เบาะแสและผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับใครที่จะต้องไปนั่งหาเสียงให้พรรคนู้นพรรคนี้ ไม่จำเป็นแต่ชักชวนท่านไปใช้สิทธิ์ให้มากๆถ้าไม่อยากเลือกใครก็ไปกาไม่ประสงค์ ไม่ประสงค์จะเลือกพรรคไหน มันมีหลายช่องด้วยกันแต่เรายังยืนยันว่าเรามีสิทธิ์มีเสียง ไม่ชอบพรรคนี้ท่านก็ไม่ต้องเลือกซึ่งเราสามารถที่จะทำได้ วันนี้ชักชวนนะครับพี่น้องชาวชุมพรและพี่น้องชาวสงขลาอย่าสละสิทธิ์อย่าเสียสิทธิ์ อย่าเสียสิทธิ์ใช้สิทธิ์ของตัวเองให้เต็มที่โดยการไปเลือกสส ส่วนใครจะแพ้ใครจะชนะใครแพ้แล้วเฮ้ยกูจะถอนตัวกูไม่เอาแล้ว เบื้องหลัง เบื้องหลังมันมี แล้วถ้าแพ้จริงเนี่ยคุณยังจะหน้าด้านอยู่ไหมหรือคุณจะชนะและไอ้พรรคนั้นชนะมันจะทำให้รัฐบาลระส่ำไปนู่นไปนี่มันเป็นเรื่องปกติในระบอบประชาธิปไตยคุณจะอยู่คุณจะไป มันเป็นเรื่องปกติปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เพื่อ ให้การเมืองในบ้านเรามันพัฒนาไปสู่ความเป็นประชาธิปไตย ก่อนจะเลือกตั้งวันนี้นะครับเมื่อวานนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้กล่าวถึงกรณีพรรคร่วมรัฐบาลส่งผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสแข่งกันเอง ส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลบอกว่าเคยเตือนไปแล้ว โดยหลักการถ้าพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเสียที่นั่ง ไม่ควรส่งลงแข่งเพราะสุดท้าย จะกลายเป็นแข่งกันเองไม่เกิดผลดีกับรัฐบาล นอกจากเกิดความหมางใจกัน รัฐบาลไม่ได้อะไรเพราะไม่ได้ที่นั่งเท่าเดิม นะรัฐบาลไม่ได้อะไร คือถ้าแข่งกันเองแล้วชนะกันเองเนี่ยได้ที่นั่งเท่าเดิมเขาว่างั้นนะได้ไม่คุ้มเสีย พูดไปหมดแล้วไม่ได้ไปตำหนิใครเมื่อเขาตัดสินใจแล้วก็สุดแล้วแต่ ไปห้ามเขาไม่ได้แต่ตอนตั้งรัฐบาลใหม่ๆเคยพูดกันไปแล้วว่าหากพรรคร่วมรัฐบาล เสียที่นั่งจะไม่ส่งลงแข่งสุดท้ายก็ตกลงข้อตกลงนั้นก็ถูกละเมิดไปก็เป็นคำมาว่าเสียมารยาทไง นะ พรรคประชาธิปัตย์เขาด่าบอกว่าเสียมารยาทและ ของขึ้นเมื่อวันก่อนนี้ บอกว่าเฮ้ยทำกันอย่างนี้มันเหมือนกับปล้นกลางแดด ฉะนั้นคำว่าปล้นกลางแดดมันเป็นคำรุนแรง คำรุนแรงและ แต่ละคนเป็นรองนายกทั้งนั้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เก็บอารมณ์ไม่อยู่ จุรินทร์เก็บอารมณ์ไม่อยู่ ออกมาตะโกนว่าเฮ้ยนี่ก็คือรายการปล้นกลางแดด ไอ้คนละครึ่งเป็นโครงการเนี่ยเป็นโครงการรัฐบาล แต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า เป็นโครงการที่เขาคิดขึ้นมาเอง อีกฝ่ายก็บอกเนี่ยรัฐมนตรีเราสองคนก็ช่วยกันยกมือถ้าทำอย่างนี้ก็เหมือนกับปล้นกลางแดด วันนี้ผมเอาเบื้องหลังมาไม่ได้เชียร์พรรคไหน แต่ชักชวนพี่น้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน แต่เอาภูมิหลังมาพูดกันว่ามันเป็นแผลลึกของสองพรรคร่วมรัฐบาลที่จะกอดคอกัน ซึ่ง ถ้าพูดถึงในบริบทถึงมารยาทก็คือการไร้สัจจะ เมื่อไร้สัจจะอย่างนี้ นะเราไม่รู้เรายังไม่รู้ใครแพ้ใครชนะนอกจากถึงตอนเย็นๆผมมานั่งพูดตอนนี้ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง มาชักชวนพี่น้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทำหน้าที่ส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย ทำหน้าที่ เหมือนกับเราช่วยคณะกรรมการเลือกตั้งประชาสัมพันธ์ ไปเลือกตั้งกัน ท่านจะเลือกใครเป็นสิทธิ์ของท่านผมไม่ชักชวนใครและผมไม่ยืนเคียงข้างใคร นะแต่เบื้องหลัง เขาก็ออกมาพูดแล้วถ้าเขาแพ้เขาจะถอนตัว ถ้าเขาแพ้เขาจะถอนตัวพรรคอะไรอะแมลงสาบอะนะเขาบอกการเลือกตั้งซ่อมในภาคใต้สองเขตเป็นเดิมพันครั้งใหญ่ เชื่อว่าเรามีโอกาสชนะสูงแต่ถ้าผลออกมาตรงกันข้าม ก็แทบนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนเย็นรู้ครับตอนเย็นรู้ ผลลัพธ์ส่งผลกับพรรคแน่นอน พนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์สส พรรคนั้นนะครับ โดยเฉพาะการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในฐานะสมาชิกถ้าหากเป็นผู้บริหารพรรค อาจจะต้องถามตัวเองว่าเราทำผิดพลาดอะไร ในช่วงสามปีที่ผ่านมาเลย ทำให้ประชาชนในพื้นที่พิพากษาไม่ให้เราชนะ มีข้อเสนอแนะว่าเราต้องถอนตัวเพื่อกลับสู่พื้นฐานของเรา ในความเป็นประชาธิปไตยให้ความสำคัญในผลประโยชน์ประชาชนเป็นอันดับแรกหวังว่าพรรคจะมีแนวทางแก้ไขเพื่ออนาคตของพวกเรา คือนี่เขาก็แพลนมานานแล้วซึ่งผมแอบรู้มานานแล้วแต่เขาจะทำจริงหรือเปล่าผมไม่ทราบ ผมไม่ทราบหรือมันเป็นแผนการหาเสียงอะไรยังไง ไม่ทราบจริงๆนะถึงทราบก็ไม่อยากจะบอกวันนี้ไม่อยากจะบอกให้พ้นวันนี้ไปก่อนให้ประชาชนตัดสินใจกันก่อนวันนี้ว่ามันจะออกหัวออกก้อยออกยังไงแต่มึงจะออกยังไงก็ไม่ทำให้ข้าวของราคาถูกไม่ได้ทำให้น้ำมันราคาถูกไม่ได้ทำให้ไข่ราคาถูกไม่ได้ทำให้ไก่ราคาถูกลงไม่ได้ทำให้เนื้อหมูราคาถูกลงไม่ได้ทำให้เนื้อ เนื้อเนื้อวัวราคาถูกลงไม่ได้ทำให้ สินค้าที่มันพาเลทขึ้นราคาเนี่ย มันราคาถูกลง และที่น่าเจ็บใจที่สุดซึ่งมันเป็นอาหารของคนไทยไม่ว่าภาคไหนเพราะเขาชอบกินกันนั่นก็คือส้มตำ ส้มตำมะละกอขึ้นราคาครับ มะละกอขึ้นราคามันเกี่ยวอะไรด้วยเกี่ยว นะหลายคนบอกเฮ้ยบุญรวีมันเกี่ยวอะไรมันเกี่ยวสิครับเกี่ยวคือค่าน้ำมัน รถขนส่งมะละกอ มันก็ต้องเติมน้ำมัน รถใช้ดีเซลก็ต้องเพิ่ม แล้วไหนบอกว่าไม่เกินยี่สิบเก้าบาทไม่เกินสามสิบบาทนี่มันขึ้นไปสูงลิ่วบางแห่งนี่สามสิบกว่าบาท นี่คือการผลักภาระให้กับประชาชนครับ ผลักภาระให้กับประชาชนให้เข้าของแพง ในยุคที่ ในคนนั้นเขาเป็น นายกรัฐมนตรี ผมจะไล่เลียงให้ฟังท่านผู้ชม ไล่เลียงราคาเอาไข่เอาวันนี้คุยคุยเรื่องไข่ คุยเรื่องไข่นะ เรื่องไข่ บ้านเราเนี่ยอย่างผมพูดวันก่อน แฟนคลับก็ทวงมาบอกเฮ้ยบุญรวี ต่างประเทศมันก็ราคาเท่ากัน ผมบอกว่าราคาอาจจะแพงกว่าหรือว่าถูกกว่า แต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาเน้น เขาเน้นธรรมาภิบาล เขาไม่ยืนเคียงข้างนายทุนเหมือนกับประเทศข้างๆสปป.ลาว อย่างญี่ปุ่นเนี่ย เขาไปถ่ายมาบอกเห็นไหม ไข่ พันกว่าบาท ผมบอกนั่นไม่ใช่มันเป็นเงินเยน มันเป็นเงินเยน นะพันหนึ่งกับห้าสิบห้าเยนก็ประมาณสักสามร้อยบาท แต่เขามีรายได้วันละ สองพันกว่าบาท แต่คนไทยมีรายได้เท่าไหร่ชั่วโมงละเท่าไหร่ชั่วโมงละสี่สิบ แปดชั่วโมง แปดสี่สามสิบสองก็ประมาณสามร้อยบาท แต่เขามีรายได้คนญี่ปุ่นใน สองพันกว่าบาทมันเทียบกันไม่ได้คนสหรัฐอเมริกากับคนไทยมันเทียบกันไม่ได้ราคาไข่เขาถูกกว่าเรา นะถึงจะแพงกว่าเรานิดหน่อยอย่างญี่ปุ่นแพงกว่าเรานิดหน่อย หมูเนี่ยเท่าไหร่ราคาหมูสามร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทแต่เขามีรายได้วันละสอง สองพันกว่าบาท นี่คือค่าแรงขั้นต่ำแต่ไทยมีรายได้วันละสองร้อยกว่าสามร้อยกว่า แล้วมันเทียบกันไม่ได้นี่คือความช้ำใจของคนคนไทยที่มีรัฐบาลฉลาดน้อยอย่างนี้ เอาผมจะไล่เรียงราคาไข่ ว่า ไข่ นายกรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยเอาไล่เรียงมาตั้งแต่หม่อมอาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์เลย จนถึง ยุคในคนนี้ ที่เขาบอกเขาสู้โควิดดีที่สุด ไข่อย่าคิดว่าไม่สำคัญ เพราะถ้าไข่แพง แน่นอนพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อน ตั้งแต่สมัยอาจารย์คึกฤทธิ์ ซึ่งถือเป็นยุคไข่ไก่ยุคแพงที่สุดยุคหนึ่งครับช่วงนั้น ในช่วงปีหนึ่งแปดประมาณสักมีนาคม จนถึง มกราปีหนึ่งเก้า ส พันห้าร้อยสิบเก้า พบว่าไข่คึกฤทธิ์เนี่ยมีราคาเฉลี่ยฟองละ หกสลึงเออเท่าไหร่หกสลึงหกสลึง หกสลึงกว่ากว่า คือตอนนั้นหกสลึงกว่ากว่าแพงมาก เมื่อปีหนึ่งแปดนี่กี่ปีแล้วลองคูณเออลองลองบวกดูสิ แพงมากครับ ยุคนั้นเมื่อเทียบกับค่ารถเมล์เนี่ยเที่ยวละสามสลึงฮะเจ็ดสิบห้าสตางค์ก่อนหน้านั้นมันอยู่ที่ฟองแล้วเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าสตางค์ มันขึ้นไปหกสลึง พอมายุคพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ในยุคเศรษฐกิจโลกปั่นป่วนเป็นยุคข้าวยากหมากแพงเหมือนกัน เพราะกลุ่มโอเปกเนี่ยเขารวมตัวกันขึ้นราคาน้ำมันดิบทำให้พ่อค้าหน้าเลือดบางรายนะท่านผู้ชม ในยุคนั้นมันโขกทั้งโขกทั้งสับไปที่ประชาชน เหมือนกับตอนนี้โขกสับประชาชน ก่อนที่สุดท้าย นายกที่ชื่อเกรียงศักดิ์ก็ลาออกจากตำแหน่งเพราะเรื่องไข่ เพราะเรื่องไข่ทำให้เกรียงศักดิ์พลเอกเกรียงศักดิ์ลาออกจากตำแหน่งในยุคนั้น ฟองละบาทหกสิบ พอก้าวเข้ามายุคของป๋า ป๋าเปรมเป็นนายกครองตำแหน่งมาแปดปีเป็นนายกมาแปดปี เป็นนายกมาแปดปีไข่ป๋าเนี่ยราคาแสนถูกครับท่านผู้ชม หนึ่งบาทยี่สิบหกตังค์ หนึ่งบาทยี่สิบหกตังค์จะเห็นว่ามันลดลงกว่าสมัยเกรียงศักดิ์กว่าสมัยนู้น เมื่อเทียบกับสมัยพลเอกเกรียงศักดิ์ แต่พอช่วงปลายๆของการดำรงตำแหน่งนายก ก็เริ่มที่จะไม่ไหว ไข่ป๋าเปรมก็แพงขึ้น เพราะมันหลายปีแล้ว จากการไล่สำรวจตลาดช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ประมาณปลายปลายปี ไข่ป๋าเปรมก็มีราคาที่บาทแปดสิบ ตอนนั้นเขาบอกว่าแพงแล้วแต่ที่จริงก็ยังไม่แพงเพราะท่านอยู่มาจะแปดปีแล้ว นะมันก็ต้องขึ้นเป็นธรรมดา พอผ่านพลเอกเปรม ผ่านป๋าเปรมเข้ามาสู่ยุคนาชาติ นาชาติพลเอกชาติชายชุนวัน no problem no problem ครับ no problem no problem ไข่ไก่นาชาติขึ้นมาอีกแค่สิบสตางค์ ขึ้นมาอีกแค่สิบสตางค์เป็นบาทเก้าสิบ ไข่เป็ดสองบาทยี่สิบห้า กระทรวงพาณิชย์สมัยนาชาติ เขาก็บอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าเหตุที่ไข่ราคาแพงขึ้นเพราะอาหารสัตว์ขึ้นราคา นี่นาชาติพูดตรงไปตรงมาตรงประเด็นเลย อ่าไม่เหมือนกับรัฐบาลชุดนี้ไม่กล้าพูดว่า อาหารสัตว์ขึ้นราคา เพราะกลัวจะกระทบจิตใจเจ้าสัวที่ตัวเองอุ้มอยู่ นาชาติบอกว่าอาหารสัตว์ขึ้นราคา นะและเกษตรกรส่วนใหญ่ก็เลิกเลี้ยงไก่และเลี้ยงเลิกเลี้ยงเป็ดทำให้ปริมาณไข่ในประเทศเนี่ยลดลงเพราะเขาเลิกเลี้ยง ไม่เหมือนลุงคนนี้ฮะ ที่ให้เลี้ยงไก่บ้านละสองตัวสองตัวสองตัว คือตอนนั้นหลังจากนาชาติไปแล้วก็มาถึงยุคคุณอนันต์ปัญญารชุน ซึ่ง รัฐมนตรีพาณิชย์เท่าที่จำได้ก็คือนายอะไรนายอมเรศศิลาอ่อนเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ เขาเริ่มมีธงสีฟ้า ไข่ไก่ใบเล็กถูกสุดเก้าสิบตังค์ จนกระทั่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ไข่ไก่ตกใบละบาทห้าสิบบาทถึงบาทหกสิบ พอมายุคลุงชวนไข่ลุงชวนไหนคลำดูสิไข่ลุงชวนชวนหลีกภัยแพงขึ้น แพงขึ้นแบบผิดหูผิดตาจนคนในสมัยนั้นบอกว่าโอ้ยแพงที่สุดไข่ชวนแพงที่สุดไข่ชวนแพงที่สุดฟองละสองบาทเจ็ดสิบเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ผ่านยุคในชวนในหัวชวน ผ่านยุคในหัวชวน หรือที่พี่ผมเรียกพี่ชวนเนี่ย มาถึงยุค หลงจูบรรหารศิลปะอาชา ไข่ไก่ก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ที่ประมาณ ฟองละสามบาท ฟองละสามบาท พอผ่านยุคบรรหารมาสู่ยุคพลเอกชวลิตลุงจิ๋ว พอยุคลุงจิ๋วสองพันห้าร้อยสี่สิบ พลเอกชวลิตยงใจยุทธประกาศลอยตัวค่าเงินบาทราคาไข่ล่วงพลอยลงมาเลย <laughs> อยู่ที่บาทกว่าๆอยู่ที่บาทกว่าๆ ฉะนั้นราคาไข่ ในช่วงในช่วงหลังเนี่ยช่วง ลุงแมวทักษิณชินวัตร มันค่อนข้างผันผวนครับ ไข่ทักษิณในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ราคามันก็ตกเหลือบาทห้าสิบห้า เกษตรกรอยู่ไม่ได้แล้วครับเพราะทุกอย่างมันก็ขึ้นไปตามวันเวลาของมัน คนเลี้ยงไก่ก็ขอให้รัฐบาลช่วยเหลือ เขาก็ใช้วิธีแก้ปัญหาโดยการเร่งส่งออกไว้เฮ้ยเร่งส่งออก แต่ราคาก็ยังดิ่ง ยังเหลือแค่บาทห้าสิบห้านี่สมัยทักษิณ แต่ด้วยราคาที่ต่ำลงราคาอาหารสัตว์แพงขึ้น มันก็ต้องเลือกวิธีฆ่าแม่ไก่ ฆ่าแม่ไก่เป็นล้านล้านตัวช่วงนั้น สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อฆ่าแม่ไก่ มันก็ได้ผลกระทั่งกลางปีราคาไข่ก็เริ่มปรับตัวเพื่อช่วยเกษตรกรที่เลี้ยงไก่ พอมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านผู้ชม ไข่ทักษิณก็ขึ้นราคาอย่างหนักครับ เพราะอะไร ตอนนั้นมีไข้หวัดนก ไข้หวัดนกระบาดหนักก็จำเป็นต้องทำลายไก่ทิ้งครับฆ่าไก่ทิ้ง ฆ่าไก่ทิ้งไปมากเมื่อประมาณสักมิถุนาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราคาไข่ไก่อยู่ที่สามบาทสิบ สามบาทสามสิบ ก็ถือว่าสูงสูง สูงมากในช่วงนั้น คือการคาดการณ์ว่าราคาไก่อาจจะพุ่งสูงสูงถึงหกบาทเนี่ย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นหนังนั้นสมัยทักษิณไม่ได้ถึงหกบาทอย่างที่เขาคาดการณ์กันเพราะปริมาณบริโภคในประเทศเนี่ยคนกินไก่คนกินไข่มันลดลง เพราะกลัวไข้หวัดนกไง ซึ่งราคาไข่สูงสุดในยุคทักษิณอยู่แค่สี่บาทครับท่านผู้ชม และค่อยๆลดลง พอมาถึงยุค คุณทักษิณถูกยึดอำนาจปฏิวัติจากบิ๊กบังมาถึงยุคพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ไข่ไก่เฉลี่ยอยู่ที่สองบาทสิบแปดสตางค์ มายุคสมัครสุนทรเวชมายุคสมชายวงศ์สวัสดิ์ไข่ไก่เฉลี่ยสองบาทหกสิบห้า ก็ขึ้นไม่สูงครับเมื่อเทียบกับต้นทุนการผลิต มาฮือฮาตอนไหนมาฮือฮาตอนไข่พี่มาร์คครับ ไข่พี่มาร์คอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจำได้ไหมเขาจะเขาจะเอาไข่ไปชั่งขายอ่ะนึกออกหรือเปล่า เออหัดจำบ้างสิคนทำอะไรไว้หัดจำบ้างเออหัดจำกันบ้าง ผมเลยเล่าให้ฟังไม่ได้ไปว่าใครแต่เล่าเรื่องไข่ให้ฟังนะไม่ได้ไปหาเสียงช่วยใครจุมพงจุมพรสงขลานี่วันนี้คุยเรื่องไข่ไข่พี่มาร์กเนี่ย ขายปลีกเบอร์สาม สองบาทแปดสิบห้า ตอนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์จะอยู่สามบาทสามบาทสามสิบแผงหนึ่งมันมีเท่าไหร่ครับมันมีสามสิบใบใช่ไหม มันมีสามสิบใบจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาท มันก็มีแนวแนวคิดเขาบอกโอ้โหเด็ดสลติเป็นความคิดที่ไม่มีใครคิดในประวัติศาสตร์มาร์คคิดคนเดียวอภิสิทธิ์คิดคนเดียวนี้จบจากออกซฟอร์ดกูคิดได้เว้ยเฮ้ย ถามว่าทำไงพี่มาร์ค เอาไข่ชั่งขาย ประชาชนแม่งทั้งขำทั้งด่า ทั้งขำทั้งด่าบอกเฮ้ยมึงคิดได้ยังไงวะนี่ เขาบอกเอ้ามันจะได้ถูกลงอีกสองสามบาทไง แต่แนวคิดของพี่มาร์คท่านนายกอภิสิทธิ์ไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะ ปัญหามันจะเกิดเยอะ ปัญหาเรื่องไข่แตกระหว่างซื้อระหว่างขายพ่อค้าแม่ค้าบางรายโกงตาชั่ง การใช้งานไม่เหมาะสมผู้ค้าบางรายจะเลือกซื้อตามเบอร์แต่การชั่งมันต้องคละไซส์ฮะ คละไซส์เหมือนกับตอนนี้เขาไม่มีวิธีแล้วเขาเอาเอาคละไซส์ คละไซส์กันแล้วก็มาขาย เขาก็บอกเฮ้ยไข่มันถูกแล้วก็มึงคละไซส์ไง นะเป็นไซส์ที่คละกันเบอร์ศูนย์บ้างเบอร์หนึ่งบ้างเบอร์สามมาคละกัน นะตอนนั้นเบอร์ศูนย์ราคาเท่าไหร่ฟองละสี่บาท ช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่พอมาถึงไข่ยิ่งลักษณ์ ยิ่งลักษณ์มีไข่มันจะบอกไม่มีไข่มีไข่ขาย <laughs> ไข่นายกปูฉุดไม่อยู่เหมือนกัน แม้จะราคาแนะนำราคาไข่ไก่เบอร์สองฟองละสามบาทหกสิบราคาท้องตลาดขายปลีกมันทะลุไปสี่บาทสี่บาทสิบ นี่ตอนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กระทั่งราคาไข่มาร่วง เพราะไข่มันล้นตลาด ไข่มาล้นตลาดพอ นายคนนี้เขายึดอำนาจจากคุณยิ่งลักษณ์ ก็มาเจอปัญหารุมเร้ามากมายครับ โดยเฉพาะราคาหมู ในขณะที่ไข่เวลานี้ขอปรับขึ้นไปหกบาท ใบละหกบาทต่อแผงอ่ะ ขอปรับใบละหกบาทต่อแผงเฉลี่ยคละหน้าฟาร์มอยู่ที่ฟองละสามบาท ตามประกาศของสมาคมผู้ค้าผู้เลี้ยงไก่ผู้ส่งออกไก่เบอร์ศูนย์เนี่ยอยู่ที่สามบาทสี่สิบเบอร์หนึ่งอยู่ที่สามบาทสามสิบ นี่ก็คือเรื่องราวของไข่ที่มันไม่ไข่มากมันไม่ใช่เรื่องหมูหมู <laughs> ไม่ใช่เรื่องหมูหมู ไข่ใครคิดว่าไม่สำคัญ ไข่มันบวมเอ้ยไข่มันแพงเท่านั้น มันทำฉันสั่นไปถึงหัวใจ อ่ะ เอาดูเรื่องอื่นบ้างเรื่องอื่นบ้างใครจะฟัดกับใครก็ช่างแม่ง เรื่องของ <laughs> โอไมครอน โอไมครอนอ้าวมันเป็นยังไง ทรงตัวส่อรถเอาก็ดีรถก็ดีแต่ยังไงเราก็ต้องดู ดูผมก็ ก็ก็ก็แนะนำกันนะครับ ไอ้เรื่องของโอไมครอนเนี่ยอย่าประมาทไม่ได้ ระบาดเข้าเป้าหลังจากประเมินสิบสี่วันคลัสเตอร์โผล่ที่โคราชสาวอบตฉีดสามเข็มไอ้เข็มที่สามตายครับ คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ท่านผู้ชม มันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะว่า เออเข็มสองแล้ว พอฉีดเข็มสองไปสักพักภูมิต้านทานมันก็หด มันก็หล่นไม่มีมันมีเท่าไหร่ไม่รู้ไปดูก็แล้วกันเขาบอกมันก็ต้องไป บูสเข็มสามเข็มสี่เข็มห้าเข็มหกอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้แค่เข็มสามเข็มสี่รอก่อนอย่าง ผมก็บอกว่าน่าเป็นห่วงของเราเนี่ยเรามีสมุนไพรเยอะแยะแพทย์ทางเลือกเรามี แต่ไม่คิดกัน ไม่คิดกันจนในต่างประเทศเนี่ยเขาคิด เวียดนามนี่เขาไม่เดือดร้อน เขาก็คิดแพทย์ทางเลือกเขาเอาสมุนไพรเอาอะไรเอามะนาวของเราซื้อเข้าไป คนจีนเนี่ยเขาเก่ง นะคนเวียดนามนี่เขาไม่กินน้ำแข็งนะเขาไม่กินน้ำเย็นนะเขาไม่ดื่มน้ำเย็น บ้านเขาเนี่ยคุณไปกินข้าวสิคุณบอกเอาอ๋อน้ำแข็งน้ำแข็งเปล่าไม่มีเขามีแต่น้ำธรรมดา นะ นี่คือจุดดีของเขาไอ้เราคนเราชอบทานน้ำแข็งดื่มน้ำแข็งมันทำให้เส้นเลือดหด นะผมเป็นคนที่ค่อนข้างรักษาสุขภาพนะครับผมก็ ก็ไม่ได้เชื่อหมอซะทีเดียวเพราะหมอต้องทะเลาะกันแล้วสองฝ่าย เอ้ยฉีดเข็มสามอันนี้บอกเฮ้ยยังไม่ต้องเด็กห้าขวบต้องฉีดอันนี้ก็บอกเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเนี่ยมันยังไม่มีอะไรที่ทำให้เราเนี่ยชัดเจน แม้กระทั่งเรื่องฟ้องที่ศาลฎีกาที่สหรัฐอเมริกาบอกเฮ้ยมันไปฉีดไม่ได้วัคซีนมันเพิ่งปีเดียว นะมีรายงานผลการรายงานปีเดียว นะผมก็ฟังแต่ผมก็ต้องทำตามทุกอย่างเพราะเรามีความจำเป็นต้องไปไปสมาคมสังสรรค์กับเขาเอาไปโรงแรมไปงานนู้นไปงานนี้เดี๋ยวก็ออกจากต่างประเทศเดี๋ยวก็ไปต่างประเทศเดี๋ยวก็จะไปนู่นไปนี่บางทีผมไปท่านไม่รู้หรอกครับแบกฉากเขียวไปใบเดียวผมพูดที่ไหนบางทีท่านก็ไม่ค่อยรู้เพราะว่าบางทีมันจำเป็นต้องทำงานทำธุรกิจด้วย ก็กลับเรียนให้ท่านตรงๆผมก็เลยเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกก็ไปเห็นของดีอย่างไอ้เบต้ากลูแคน แต่ก่อนเนี่ยหลายปีแล้วก่อนที่จะทำมาหาค้าขายเรื่องนี้ผมหิ้วเข้ามา ขวดละเท่าไหร่ ขวดละ สี่พัน บาท หกสิบ เม็ดครับ หกสิบ เม็ด สี่พัน บาท มันแพง นะศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเขียนไว้บอกว่า เริ่มแรกๆเนี่ย เม็ดละ เจ็ดพัน บาทนะสองร้อยกว่าเหรียญนะ ผมบอกเฮ้ย เม็ดละ เจ็ดพัน หกสิบ เม็ดเท่าไหร่เจ็ดหกสี่สองขวดนี้ สี่แสนสองหมื่น มันไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนจริงครับ เพราะ มันแพงคนที่เขาคิด นะเขาแพงลิขสิทธิ์เขาและก็ เทคโนโลยีในการผลิตมันยังไม่ทันสมัย เบต้ากลูแคนมันมีจากเห็ดจากอะไรเยอะแยะหมดจากธัญพืช แต่ที่ดีที่สุด ก็คือจากยีสต์ขนมปังที่เขาเพาะเลี้ยงและปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยที่สุดและได้สารเบต้ากลูแคนดีที่สุด นี่ผมอ่านตามตำราไม่ใช่ออกมามโนเองพูดเอง นะตำราเล่มนี้ที่อาจารย์สมศักดิ์ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ซึ่งสมศักดิ์ซึ่งท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านเป็นนักวิจัยดีเด่น ท่านบอกว่าดีที่สุด เนี่ยใช้ชื่อหนังสือว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ขนาดคนระดับศาสตราจารย์นายแพทย์และนักวิจัยดีเด่นและเป็นอดีตปลัดกระทรวงบอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดแล้วผมจะต้องไปคุยอะไรอีก ของศูนย์สุขภาพเบต้าวันมีเครื่องหมายอย.ผมโฆษณาเนี่ยมีมี เราก็โฆษณามีคออครับมีใบอนุญาตโฆษณาเรียบร้อยสบายใจ ฉะนั้นใครซื้อที่นี่สบายใจแต่สิ่งที่จะบอกวันนี้ก็คือเอาอีกแล้วไอ้ตัวแฮก นะเห็นเบต้ากลูแคนขายดีมันแฮกเข้ามาครับ แฮกเข้ามาในไลน์ ระวังนะผมตรวจสอบอยู่ ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอยู่จะไม่ละเว้นที่คุณมาทำมาหากินโดยการเอารัดเอาเปรียบเขาเรียกว่าโจรไง ปล้นกลางแดดไง ปล้นกลางแดดผมเตือนไว้ณที่นี้รู้ตัวแล้วด้วย รู้ตัวใครแฮกเข้ามาในไลน์ แล้วมาก่อกวน ในไลน์และประสงค์จะมาปล้น ศูนย์สุขภาพเบต้าวันมึงจำไว้เลย ผมจะไม่ยอมครับ ใครที่โดนอย่างนี้แจ้งผมมา รายการผมโดนแฮกมาแล้วห้าวันแทบเป็นแทบตาย กว่าจะกู้มาได้ แต่ได้รับความกรุณาจาก YouTube ซึ่งเขาเห็นรายการ ข่าวทะลุไมค์ เป็นรายการยอดฮิต และรู้ว่าเป็นรายการของเราจริงๆที่เป็นรายการยอดฮิต เขาก็คืนช่องมาก็พยายามตามล่าไอ้นี่แต่มันไม่ได้อยู่เมืองไทย มันอยู่ประเทศสากอะไรไม่รู้ต่างประเทศแต่เวลานี้เริ่มแฮกมาแล้ว เป็นคนไทยก็มีแฮกเข้ามาที่ ไอ้เบต้ากลูแคนไลน์ของเบต้า เบต้ากลูแคนครับ หรือเบต้าวันเนี่ย แฮกเข้ามาเจอแล้วแล้วก็เอาไปใส่ป้ายโฆษณาที่นู่นที่ผมกราบเรียนท่านครับของแท้จดเบอร์โทรศัพท์ที่หน้าจอ นะเข้ามาในไลน์เลขไลน์มันมีสองเบอร์ฮะ คุยทางไลน์สะดวกกว่าครับแล้วมันเป็นส่วนตัว ถ้าเรามาคุยทางคอมเมนต์เนี่ยคนเขาเห็นกันเยอะเพราะว่ามันเป็นคอมเมนต์มันเป็นมันเป็นมันเป็นอะไรมันเป็น เอ่อมันเป็นสาธารณะครับมันเป็น public เบอร์หมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านจะ add ไลน์ก็คือศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง หก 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 เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง หก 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 เก้า เจ็ด ที่หน้าจอข้างล่างผมเนี่ยนะครับ ขอบพระคุณจริงๆที่ท่านติดตามชมรายการ ข่าวทะลุไมค์ต้องขอบคุณ ขอบคุณ นะ ทั้งทั้งสลิ่มทั้งไม่สลิ่มทั้งคนที่หวังดีทั้งคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้และท่านทั้งหลายที่อยากจะช่วยกัน ร่วมกันกอดคอกันสู้ เพื่อ ร่วมกันตั้งพรรครวมใจไทย ผมจะนัดประชุมใหญ่ ยี่สิบสาม ที่กรุงเทพและคอยฟังใกล้ๆนะครับและขอบพระคุณจริงๆ สำหรับท่านทั้งหลายที่เข้ามา สนับสนุนเบต้าวันหรือเบต้ากลูแคนเบต้าวันไม่มีวางวางขายท้องตลาดไม่ต้องไปซื้อที่ไหน เบอร์โทรศัพท์สองเบอร์นี้เท่านั้น นะครับใครไม่ได้รับความสะดวกคือบางทีเนี่ยเขาส่งแล้วนะมันติดเสาร์อาทิตย์บ้างอะไรบ้างส่งทุกรายครับไม่ต้องกลัว นะส่งทุกราย นะแล้วมีอะไรฟ้องมาทางทางนี้ได้ผมผมจะอ่าน คอมเมนต์บ่อยแล้วผมก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่เขาไป นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม